นิทานเรื่องแสนกลหนูจอมเจ้าเล่ห์ ตอนขนมของเจ้าแพะ วันหนึ่งในหมู่บ้านกลางทุ่งมีงานเทศกาลประจำปีที่สัตว์ทุกตัวจะนำอาหารมาแบ่งกันกินเจ้าแพะผู้ร่ำรวยทำขนมถาดใหญ่ชื่อ ขนมทองหยอดแห่งปัญญา และประกาศว่า ใครอยากกินขนมข้าต้องตอบคำถามให้ถูก สัตว์ทั้งหลายต่างพยายามตอบคำถามแต่ไม่มีใครได้กินขนมเลย แสนกลเดินเข้ามาอย่างมั่นใจ ข้าขอตอบคำถามเจ้าแพะแต่ขอถามกลับก่อนว่า ถ้าข้าตอบถูกเจ้าจะให้ขนมข้าเลยใช่ไหม เจ้าแพะพยักหน้า แน่นอน แสนกลยิ้มแล้วถามว่าคำถามของเจ้าคืออะไร เจ้าแพะตอบ อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก แสนกลตอบทันที คำตอบคือ คำถามของเจ้า นั่นแหละ เจ้าแพะงง ทำไมถึงเป็นคำถามของข้า แสนกลหัวเราะเบาๆ เพราะคำถามของเจ้าทำให้ข้าได้ขนม เจ้าแพะอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะออกมาแล้วแบ่งขนมให้แสนกลทันที ตอนหนูแสนกลกับเจ้าห่านนักบัญชี เจ้าห่านนักบัญชีประจำหมู่บ้านมีนิสัยเคร่งครัด เรื่องตัวเลขวันหนึ่งมันประกาศว่า ใครสามารถทำให้ข้าสับสนเรื่องตัวเลขจะได้รางวัลเป็นเหรียญทอง สัตว์ทั้งหลายพยายามพูดตัวเลขมั่วๆแต่เจ้าห่านไม่หลงกล แสนกลเดินเข้ามาแล้วพูดว่าข้าจะไม่พูดตัวเลขใดๆแต่จะทำให้เจ้าสับสนด้วยคำเดียว เจ้าห่านหัวเราะลองดูสิ แสนกลพูดว่าไม่มี เจ้าห่านขมวดคิ้วไม่มีอะไร ไม่มีตัวเลขไม่มีคำตอบไม่มีคำถามไม่มีเหตุผลไม่มีรางวัล เจ้าห่านนิ่งไปแล้วพูดว่าเจ้าทำให้ข้าสับสนจริงๆ แสนกลยิ้มข้าขอเหรียญทองตามสัญญา ตอนแสนกลกับเจ้าเต่านักปรัชญา เจ้าเต่านักปรัชญาเป็นสัตว์ที่พูดช้าแต่คิดลึก ทุกคำพูดของมันเต็มไปด้วยความหมายวันหนึ่งมันประกาศว่า ใครสามารถตั้งคำถามที่ข้าตอบไม่ได้ จะได้ใบไม้แห่งปัญญาไปครอง สัตว์ทั้งหลายพยายามตั้งคำถามยากๆเช่นชีวิตคืออะไร หรือความจริงอยู่ที่ไหน แต่เจ้าเต่าก็ตอบได้หมด แสนกลเดินเข้ามาแล้วถามว่าถ้าข้าถามว่าข้าจะไม่ถามอะไรเลยเจ้าจะตอบว่าอะไร เจ้าเต่านิ่งไปนานมากแล้วพูดว่าข้าตอบไม่ได้เพราะเจ้าบอกว่าจะไม่ถามอะไรเลย แสนกลยิ้มงั้นข้าขอรับใบไม้แห่งปัญญา เจ้าเต่าหัวเราะเบาๆแล้วส่งใบไม้ให้